หลังจากมีภาพหลุดผลโหวตบัลลงดอร์ประจำปี 2021 หลายสิ่งหลายอย่างก็เปลี่ยนผันไปทันทีเพราะว่าตัวเต็งที่คาดกันว่าน่าจะได้อย่างลีโอเนล Messi ซูเปอร์สตาร์จากปารีสแซงต์แชร์แมงหลังคว้าแชมป์โคปาอเมริกากับทีมชาติอาร์เจนตินากลายเป็นว่าอาจจะไม่ใช่แบบนั้นเสียแล้วเพราะว่าภาพผลโหวตที่ว่าโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้หัวหอกจากบาเยิร์นปาดหน้า Messi คว้าบัลลงดอร์ไปครองโดยตอนนี้นะครับบ่อนพนันถูกกฎหมายทางฝั่งยุโรปต่างยกให้เลวานเป็นอันดับที่ 1 มีอัตราต่อรองแทง7บาทจ่าย4บาทไม่รวมทุนส่วน Messi หล่นไปเต็ง2แทง8บาทจ่าย11บาทไม่รวมทุนบอกเลยครับเรื่องนี้หากไม่มีมูลหมามันคงจะไม่ขี้ดังนั้นวันนี้ขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟี้ยวเลยมาเล่าของเราจะไปวิเคราะห์กันนะครับว่าทำไมโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ถึงมีโอกาสเป็นนักเตะที่จะคว้าบัลลงดอร์เหนือ Messi ทั้งที่พี่แกก็มีดีกรีเป็นแชมป์ที่ตามหามานานกับทัพฟ้าขาวอาร์เจนตินาประเด็นแรกผลงานยิงแซงหน้าตำนานแกรดมุลเลอร์ เรื่องยิงประตูเป็นกอบเป็นกำดาวยิงตัวท็อปก็ทำกันได้มากมายแต่ทว่าจะมีใครบ้างล่ะครับที่จะสามารถซันโวได้ถึง40ประตูต่อปีแถมเป็นบุนเดสลีกาเยอรมันก็คงจะยิ่งยากกว่าเดิมเพราะว่าฟาดแข่งกันเพียงแค่34นัดน้อยกว่าลาลิก้าสเปนและพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปถึง4นัดซึ่งมันก็มีเพียงแค่โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เพียงคนเดียวล่ะครับที่ทำได้มาปีที่แล้วด้วยการยิงไป41ประตูทำลายสถิติแกรดมุลเลอร์ตำนานหัวหอกทีมชาติเยอรมันลงไปอย่างยิ่งใหญ่พร้อมกับพาต้นสังกัดคว้าแชมป์มาครองได้อีกสมัยด้วยฟอร์มอันยอดเยี่ยมเพียงนี้บวกกับการคว้าแชมป์นะครับมันทำให้พี่เลวานได้คะแนนสงสารเพิ่มมากขึ้นไปอีกเพราะว่ากันตามตรงบัลลงดอร์ปี 2020 เขาคู่ควรกับการคว้ารางวัลมากแต่ก็ต้องมีอันยกเลิกไปเพราะว่าโควิด -19 นี่แหละฟอร์มคนอื่นอาจจะขึ้นขึ้นลงลงแต่กับเลวานนะครับบอกเลยว่าไม่มีใครมาหยุดความร้อนแรงเขาได้ซีซั่นนี้เริ่มต้นไปได้ไม่ไกลก็ซันโวไปแล้ว10ประตูบนเวทียูฟ่าอีก5ประตูเรียกว่าฟอร์มเทพพระเจ้าช่วยกล้วยทอดของแท้ตรงจุดนี้นับว่าเลวานได้คะแนนเสียงไปมากพอสมควรซึ่งไอ้ตรงจุดนี้มันผิดกับลีโอเนล Messi เพราะว่าถึงแม้เขาจะสร้างความยิ่งใหญ่ด้วยการพาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โคปาอเมริกามาครองหลังจากตามหามาอย่างยาวนานพร้อมกับมีแชมป์โกปาเดเรทิ้งทวนกับบาร์เซโลนาแต่ด้วยการที่เขาต้องย้ายออกจากเจ้าบุญทุ่มมาอยู่กับปารีสแซงต์แชร์แมงซึ่งมันขาดความต่อเนื่องไม่อาจโชว์ฟอร์มได้เหมือนตอนครึ่งแรกของปี 2021 เลวาน 9 นัด 10 ประตูแต่ตอนนี้ Messi 5 นัด 0 ประตูในเกมลีกยังยิงได้แค่ในศึก UCL ซึ่งไม่ใช่แค่การปรับตัวแต่ทว่า Messi ตอนนี้มีปัญหาอาการบาดเจ็บรบกวนทำให้ซีซั่นนี้นะครับลงสนามไม่มากนักเท่าไหร่ Messi คนเดิมที่เราเคยเห็นยังไม่ได้แผลงฤทธิ์อะไรเห็นมากมายดังนั้นถ้าเรื่องวัดความต่อเนื่องและความสม่ำเสมอคงต้องยกให้เลวานนะครับมีความเป็นรูปธรรมมากกว่าคะแนนอาจต้องเชื่อดเฉือนกันตรงจุดนี้เลยล่ะครับไม่ว่าจะเป็นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและยูโร 2020 แต่กันนะครับหากย้อนกลับมาดูปี 2019 บาเยิร์นมิวนิกไร้เทียมทานมากเพราะว่าพวกเขาคว้าทริปเปิลแชมป์มาครองทั้งบุนเดสลีกาเยอรมันเดเบโพคาและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกโดยเลวานก็มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งในการพาทีมประสบความสำเร็จโดยยิงประตูไปทั้งสิ้น 55 ประตูบวกกับซีซั่นที่ผ่านมาแชมป์ลีกก็เป็นถ้วยสำคัญที่เขาคว้ามาได้อีกครั้งพร้อมกับการจารึกดาวซัลโวสูงสุดต่อ1ซีซั่นดังนั้นดีกรีของเลวานนะครับไม่ได้เป็นรองใครทั้งสิ้นเผลอๆดีกว่าหลายคนด้วยซ้ำหากปี 2020 มันมีโหวตบัลลงดอร์เขาคงได้ trophy มานอนกอดไปนานแล้ว จึงไม่แปลกใจแหละครับที่นักข่าวน่าจะเทใจโหวตให้กับผลงานของเลวานที่ผ่านมา 2 ปีฟอร์มแม่งยังไม่เคยตกลงไปสักวินาทีเดียวเลย เรื่องสุดท้ายฟอร์มคู่แข่งที่เบียดแย่งรางวัล เอาจริงๆ คู่แข่งของพี่เลวานนอกจากจะมี Messi แล้วนะครับ ยังมีพวกคาริมเบนเซม่า จอร์จินโย เอ็นโกโล กองเต้ หรือแม้กระทั่งจานลุยจิ ดอนนารุม่าอยู่ แต่จะว่ากันตามตรงนะครับ ไม่มีใครโดดเด่นกว่า แบบที่เราคิดว่าทะลุปุบปร่อง อาทิเช่น จอร์จินโย 2 แชมป์ยุโรปกับเชลซีและอิตาลีที่หลายคนมองว่าอาจจะเป็น hijack คว้าบัลลงดอร์แต่ทว่าเราก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าจอร์จินโยเป็นพวกปิดทองหลังพระเป็นนักเตะที่โชว์ฟอร์มได้โดดเด่นก็จริง แต่ก็มีเพื่อนร่วมทีมที่ถัวเฉลี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน อย่างในศึกยูโร 2020 ต้องไม่ลืมนะครับว่านอกจากจอร์จินโยจะฟอร์มดีแล้วก็ยังมีพวกคีเอลินี่ดอนนารุม่าเชลซีเองก็มีกองเต้ที่โดดเด่นไม่แพ้กันดังนั้นเรื่องรัศมีอาจจะยังไม่โดดเด่นเท่ากับพี่เลวานในขณะที่ลีโอเนล Messi ก็ขอย้ำอีกครั้งว่าต่อจะให้ทำผลงานได้อย่างสุดติ่งกระริ่งแมวซันโวไป 38 ประตูจากการลงเล่น 47 นัดคว้ารางวัลดาวซัลโวลาลิก้าและโคปาอเมริกามาครอง ซึ่งมันก็อาจจะเพราะขาดความต่อเนื่องกับปารีสตรงนี้คงเป็นจุดสำคัญที่ทำให้คะแนนนะครับหักเทมาทางฝั่งโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้แต่นี่คือภาพที่หลุดมาเท่านั้นยังไม่ได้ official อะไรอย่างเป็นทางการ ซึ่งตรงนี้นะครับคงต้องไปรอดูวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้ ว่านักเตะคนใดจะคว้ารางวัลบัลลงดอร์ปี 2021 ไปครอง แล้วคุณล่ะครับคิดว่าใครกันแน่